Vibrio parahaemolyticus is a marine bacterium commonly known to cause seafood-associated gastroenteritis in human and disease in aquaculture shrimp.
สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีผู้เข้าชมทุกท่านด้วยครับ กับผมนายภีมพล เอ้งฉ้วน และพรชิตาตันติพฤติกุล พวกเรามาจากโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์ภายใต้โครงการมม.ครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานเรื่อง การแยกและศึกษาลักษณะของ lytic bacteriophage ของ Vibrio parahaemolyticus จากอาหารทะเลเพื่อประยุกต์ใช้เป็นตัวควบคุมทางชีวภาพครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าประเทศไทยเคยส่งออกกุ้งเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ในปัจจุบันนั้นตกมาเหลือเพียงอันดับ 7 เท่านั้นครับ โดย Market Share เหลือเพียง 4% อีกทั้งเรายังโดนประเทศเพื่อนบ้านอย่าง เวียดนามและอินเดียแซงอีกด้วยครับ ต่อไปเป็นกราฟมูลค่าการส่งออกสินค้ากุ้งของไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ถึงปีพุทธศักราช 2564 ครับ โดยเมื่อย้อนไปเมื่อประมาณ 10 ปีก่อน เราพบว่าปริมาณการส่งออกกุ้งของไทยนั้นลดลงไปมากกว่า 50% อีกทั้งยังสูญเสียมูลค่าทางการตลาดไปมากกว่า 5 แสนล้านบาทครับ โดยปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เมื่อย้อนไปปีพุทธศักราช 2553 ครับ เราพบว่าเกิดโรคระบาดในกุ้งครั้งใหญ่ หรือโรค EMS ซึ่งก่อให้กุ้งเนี่ยมีอาการตับวายเฉียบพลัน และจะตายลงในที่สุดครับ โดยมีรายงานให้เห็นว่าโรคนี้นะครับ มีผลมาจากเชื้อ Vibrio parahaemolyticus ครับ โดยเชื้อ Vibrio parahaemolyticus นะครับ จะเป็นเชื้อแบคทีเรียแกรมลบรูปแท่งชอบเกลือครับ พบในสิ่งแวดล้อมทั่วไปในท้องทะเลเลยครับ เชื้อตัวนี้สามารถก่อโรคในคนเมื่อรับประทานอาหารที่มีการปนเปื้อนของ Vibrio parahaemolyticus เข้าไปครับ ซึ่งจะทำให้เกิดลำไส้อักเสบท้องเสียอย่างรุนแรงครับ ส่วนในสัตว์ก็สามารถก่อโรคได้ ซึ่งที่สำคัญก็คือการก่อโรคในกุ้งครับ หรือโรคที่ผมกล่าวไปข้างต้น ซึ่งกุ้งเนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสำคัญของประเทศไทยด้วยนะครับ โดยในปัจจุบันนั้นเมื่อกุ้งมีการติดเชื้อ เรามีวิธีการรักษาในปัจจุบันก็คือการใช้ยาปฏิชีวนะ หรือ antibiotic ครับ ซึ่งการใช้ยาเหล่านี้เป็นจำนวนมากนั้น จะส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ส่งผลต่อการดื้อยาที่มากขึ้นของแบคทีเรียครับ โดยปัจจุบันมีรายงานถึงการใช้ bacteriophage ที่นำมาใช้แทนยาปฏิชีวนะ ซึ่ง bacteriophage ตัวของรูปร่างจะเป็นลักษณะมีหัวตัวแล้วก็หางครับ ซึ่งบริเวณหางของ bacteriophage นั้นจะมี receptor ที่สามารถจำเพาะไปเกาะกับตัวของ receptor บนแบคทีเรีย เมื่อ bacteriophage ที่มีความจำเพาะต่อแบคทีเรียเจ้าบ้านนั้นเข้าไปเกาะตัวแบคทีเรีย bacteriophage จะเข้าไปสร้างสารพันธุกรรมในตัวของแบคทีเรีย จากนั้น bacteriophage จะ replicate ตัวเองเพิ่มจำนวนในเซลล์แบคทีเรีย และจะปล่อยเอนไซม์ไลซินออกมาครับ เพื่อทำการฆ่าตัวของแบคทีเรียครับ โดยวัตถุประสงค์ของการทดลองของเรานะครับหนึ่งก็คือเพื่อที่จะแยกแบคทีเรียเฟจเพื่อมาใช้เป็นตัวควบคุมทางชีวภาพ เพื่อใช้ในการลดจำนวนแบคทีเรียครับ โดยภาพรวมของการวิจัยนี้ เราจะแยกและทำให้เฟจบริสุทธิ์จากอาหารทะเล จากนั้นเราจะนำไปศึกษาประสิทธิภาพของแบคทีเรียเฟจที่เราแยกได้ ซึ่งมีหลักๆ 4 อย่างครับ 1 คือการศึกษาความจำเพาะของแบคทีเรียเฟจต่อแบคทีเรียสายพันธุ์อื่นครับ 2. การทดสอบประสิทธิภาพในการทำลายแบคทีเรียในหลอดทดลองครับ 3. การศึกษาการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเฟจเมื่อเข้าไปเกาะของเซลล์แบคทีเรียครับ และ 4 ครับ การจัดจำแนกรูปร่างของแบคทีเรียเฟจภายใต้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนครับ
โดยขั้นตอนการทดลองนะคะ เราจะนำตัวอย่างหอยและตัวอย่างกุ้งมาทำการบดและนำเลือดของมันมาเติม SM buffer นำไปปั่นเหวี่ยงที่ความเร็ว 10,000 เป็นเวลา 5 นาที และนี่คือส่วนของ supernatant ที่เราได้นะคะ นำส่วนของ supernatant เนี่ยมาแบ่งออกเป็น 2 ชุดการทดลองนะคะ ชุดการทดลองแรก เติมเชื้อ V parahaemolyticus ชุดการทดลองที่ 2 เติมเชื้อ V parahaemolyticus สายพันธุ์ที่เป็นสาเหตุของการก่อโรคในกุ้งค่ะ นี่คือ phage suspension ของเราที่ได้นะคะ การแยก bacteriophage ให้บริสุทธิ์เนี่ย เราจะนำ phage suspension มาทำการ dilute ด้วยเทคนิค tenfold dilution แล้วนำไป drop ลงบน plate ที่เทเชื้อแบคทีเรียของตัวนั้นๆค่ะ ผลการทดลองของเชื้อ V parahaemolyticus พบว่าใน plate เนี่ยขึ้น plaque แสดงว่าในตัวอย่างที่เราเก็บมาเนี่ยมีเฟจที่จำเพาะต่อเชื้อตัวนี้ค่ะ แต่ในผลการทดลองของเชื้อ V parahaemolyticus สายพันธุ์ที่เป็นสาเหตุของการก่อโรคในกุ้งนะคะ ไม่พบ plaque ขึ้นแสดงว่าในตัวอย่างที่เรานำมาเนี่ยไม่มีเฟจที่จำเพาะต่อเชื้อตัวนี้ค่ะ การแยกเฟจให้บริสุทธิ์นะคะ เราจะใช้เทคนิค single plaque isolation โดยจะนำ dilution ของเฟจที่สูงที่สุดที่พบการ lysis ของเชื้อเนี่ยมาผสมกับเชื้อ V parahaemolyticus และ soft agar นำไปทำการเทลงบน plate นะคะ โดยเราจะทำซ้ำ3รอบ โดยในรอบสุดท้ายเราจะใส่ SM buffer ลงไป แล้วนำไปเขย่าที่ความเร็ว 120 RPM เป็นเวลา 6 ชั่วโมง ดูด SM buffer และขูด soft agar ออกมารวมกันแล้วนำไปปั่นเหวี่ยง นำส่วนใสที่ได้มากรองผ่านกระดาษกรองรูพรุนขนาด 0.22 ไมโครเมตรค่ะ การศึกษาลักษณะของ plaque ของ bacteriophage ตัวต่างๆ พบว่า เฟจตัวที่ 5 6 และ 8 มีลักษณะของ plaque ที่ใสใหญ่ชัดเจนค่ะ การศึกษาความจำเพาะของ bacteriophage ทำโดยการเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียสายพันธุ์ที่เราต้องการทดสอบผสมกับ soft agar แล้วนำไปเทลงบน plate drop bacteriophage ที่เราแยกได้บริสุทธิ์แล้วลงไปปริมาตร 10 ไมโครลิตร แล้วนำไปบ่มที่อุณหภูมิ 30 องศาเป็นเวลา 16 ชั่วโมง จากนั้นสังเกตวง plaque ใสที่เกิดขึ้นค่ะ ผลการทดลองพบว่าเฟจส่วนใหญ่สามารถทำลายเชื้อ V parahaemolyticus ได้ 56.67% นอกจากนี้เฟจทุกตัวยังสามารถทำลาย V parahaemolyticus สายพันธุ์ที่เป็นสาเหตุของการก่อโรคในกุ้งได้ค่ะ และสามารถทำลาย V alginolyticus ได้ดี แต่ไม่สามารถทำลาย V vulnificus ได้ การทำลายเชื้อแบคทีเรีย Vibrio parahaemolyticus PSU 5124 ในหลอดทดลอง เราเลือกเฟจ P5C5 และ P5S8 ซึ่งมีลักษณะของวง plaque ที่ใสใหญ่ชัดเจน และสามารถทำลายเชื้อแบคทีเรียกลุ่ม Vibrio ได้หลาย isolate ค่ะ เชื้อ V parahaemolyticus PSU 5124 จากนั้นปรับค่า McFadland ให้ได้ 0.5 แล้วนำไปเจือจางจนได้ความเข้มข้น 10กำลัง6 CFU per มิลลิลิตร ปริมาตร 180 ไมโครลิตร เติมลงบน 96 well plate จากนั้นเติม bacteriophage ความเข้มข้นต่างๆ ตั้งแต่ MOI 0.001 จนถึง 10,000 ค่ะ จะทำชุดควบคุมโดยหลุมที่เติมเชื้อ อย่างเดียวที่ไม่เติมเฟจแล้วก็ หลุมที่เติมเพียง TSB อย่างเดียวค่ะ ผลการทดลองพบว่าเฟจ P5C5 และ P5S8 สามารถทำลายได้ทุกช่วงความเข้มข้นและให้ผลที่ไม่ต่างกันมาก การศึกษาการเจริญเติบโตของ bacteriophage P5C5 ทำโดยการนำแบคทีเรียมา 10 มิลลิลิตร แล้วนำมาผสมกับเฟจ 10 ไมโครลิตรนะคะ แล้วบ่มที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 10 นาที จากนั้นนำไปปั่นเหวี่ยงเป็นเวลา 1 นาที ทิ้งส่วนใสที่ได้ แล้วเติม TSB ลงไปนะคะ จากนั้นนำมาเขย่าแล้วเก็บตัวอย่างทุกๆ 5 นาทีเป็นเวลา 2 ชั่วโมง นำมาทำการ dilute แล้ว drop ลงบน plate นะคะ ผลการทดลองพบว่าเฟจใช้ระยะเวลาในการเพิ่มจำนวน 10 นาที และมีค่าเฉลี่ยจำนวนเฟจที่ปลดปล่อยต่อแบคทีเรีย 1 เซลล์ ประมาณ 10กำลัง3 PFU ค่ะ การจัดจำแนกภายใต้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องผ่านพบว่าเฟจ P5C5 มีลักษณะหัวเรียวรอบรูปทรงหกเหลี่ยม และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 37บวกลบ9นาโนเมตรค่ะ
โดยในการทดลองเนี่ยนะครับ เรามีการศึกษาเพิ่มเติมโดยการนำตัวของ bacteriophage P5C5 เนี่ยลองไป ศึกษาผลของการที่ bacteriophage เนี่ยไปเกาะบน surface หรือบนผิวของกุ้งโดยเราจะแบ่งการทดลองเนี่ยเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือส่วนของเนื้อกุ้งที่เราจะใส่เฟจลงไป ส่วนที่ 2 คือส่วนของเนื้อกุ้งที่เราจะใส่แค่ SM buffer ลงไป และส่วนที่ 3 คือ control ที่มีแต่เนื้อกุ้งครับ โดยเราจะทิ้งตัวอย่างไว้ตั้งแต่ 0 ถึง 12 ชั่วโมงครับ จากนั้นเราจะนำตัวอย่างเนี่ยมา ดูปริมาณของเชื้อและปริมาณของเฟจครับ ซึ่งเราพบว่าผลของ bacteriophage P5C5 บน surface เนี่ย จะแสดงตามกราฟครับ ซึ่ง แสดงให้เห็นว่าเฟจนะครับจะค่อยๆเพิ่ม หรือจะมีปริมาณคงที่ในบนพื้นผิวของตัวกุ้งครับ ซึ่ง นำไปสู่ว่าตัวของ bacteriophage ของเราเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ในการยับยั้งเชื้อบนตัวของผิวกุ้งได้ครับ โดยข้อสรุปของการทดลองของเรานะครับ การศึกษาครั้งนี้นำไปสู่ความเป็นไปได้ในการใช้ bacteriophage ในการประยุกต์ใช้เป็นตัวควบคุมทางชีวภาพ โดย ในกลุ่ม Vibrio species ครับ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Vibrio parahaemolyticus ครับสำหรับวันนี้พวกเราขอนำเสนอ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ